มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เป็นสถาบันอุดมศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสิบหก ตั้งอยู่เขตหมู่บ้านวังยาง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนครชุม อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชร สวัสดีค่ะ ขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการคนเล่าเรื่องเมืองกำแพงเพชรค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับประชาชน เพื่อสร้างศักยภาพแห่งปัญญา พัฒนาท้องถิ่น ผลิตคนที่มีความรู้ความสามารถ และคุณธรรมออกไปรับใช้ท้องถิ่นและประเทศชาติ เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมีประวัติความเป็นมาพอสังเขปดังนี้ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก มติคณะรัฐมนตรีอนุมัติให้กรมการฝึกหัดครูจัดตั้งเป็นวิทยาลัยครูกำแพงเพชร บนเนื้อที่กว่า สี่ร้อย ไร่ของหมู่บ้านวังยาง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติวิทยาลัยครู พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ยกฐานะเป็นสถาบันอุดมศึกษา สังกัดกระทรวงศึกษาธิการปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เปิดรับนักศึกษาภาคปกติรุ่นแรก โดยรับนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรการศึกษาจำนวน สามร้อยเก้าสิบสอง คน ซึ่งนักศึกษาได้รับการคัดเลือกจากสภาตำบลต่างๆ ในเขตจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตาก ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติวิทยาลัยครู ฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด มีผลให้วิทยาลัยครูสามารถผลิตบัณฑิตสาขาวิชาชีพอื่นที่ไม่ใช่วิชาชีพครูได้ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็เปิดรับนักศึกษาภาคการศึกษาบุคลากรประจำการเป็นรุ่นแรก ปี สองพันห้ ห้าร้อยสามสิบห้า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานนามวิทยาลัยครูทั้ง สามสิบหก แห่งว่าสถาบันราชภัฏเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชกิจจานุเบกษา ซึ่งมีผลให้วิทยาลัยครูกำแพงเพชรมีฐานะเป็นสถาบันราชภัฏกำแพงเพชร และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เปิดรับนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาเป็นรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เปิดรับนักศึกษาภาคพิเศษที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากใช้สถานที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมเป็นศูนย์การศึกษาเป็นรุ่นแรก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จัดตั้งศูนย์ขยายโอกาสอุดมศึกษาสู่ท้องถิ่นบนพื้นที่ หกร้อย ไร่ของสถาบันที่ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และเปิดรับนักศึกษาภาคปกติเป็นรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงลงพระปรมาภิไธยในพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยราชภัฏทำให้สถาบันราชภัฏ สี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศมีสถานภาพเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏมีความเป็นอิสระและเป็นนิติบุคคลในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเปลี่ยนสังกัดจากกระทรวงศึกษาธิการมาเป็นกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรมีพื้นที่ทั้งสิ้น สี่ร้อย กว่าไร่ ซึ่งแต่เดิมเป็นทุ่งคอกวัว เราได้รับการบริจาคจากชาวบ้านวังยาง ซึ่งได้บริจาคให้เกือบร้อยไร่ โดยมีดร.วิชัยแข่งขัน เป็นอธิการบดีวิทยาลัยครูคนแรก จวบจน ห้าสิบ ปี สู่การเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรที่มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปิยนุช พรหมภาสิทธิ์ ทำหน้าที่รักษาการแทนอธิการบดีในปัจจุบัน พระพุทธวิธานปัญญาบดีเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร หมายถึงเป็นศูนย์รวมแห่งความรู้และวิทยาการและยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวราชภัฏกำแพงเพชรทุกคน มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สีประจำสถาบันมีอยู่สองสี คือสีแสด ซึ่งเป็นสีแทนอิฐหรือศิลาแลง ที่เอามาประกอบเป็นกำแพง หมายถึงความมั่นคง สีขาวเป็นสีแทนศาสนา หมายถึงความดี คือจริยธรรม คุณธรรม ปัญญาธรรม ต้นไม้ประจำมหาวิทยาลัยคือต้นสักทอง เป็นไม้ที่สำคัญที่สุดของประเทศไทย มีราคาสูงกว่าไม้ชนิดอื่น เนื้อไม้ สีของไม้ ลวดลายไม้ สวยงาม เป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุนานนับร้อยปี และเป็นไม้ที่ขึ้นทางภาคเหนือของประเทศไทย ตราของมหาวิทยาลัย คือพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เก้า เป็นรูปพระที่นั่งอัฐทิศ ประกอบด้วยวงจักรกลางวงจักรมีอักขระเป็นอุหรือเลขเก้า รอบวงจักรมีรัศมีเปล่งออกมาโดยรอบ เหนือจักรเป็นรูปเศวตฉัตรเจ็ดชั้น ตั้งอยู่บนพระที่นั่งอัฐทิศ หมายความว่าทรงมีพระบรมเดชานุภาพในแผ่นดินโดยที่วันพระบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีได้เสด็จประทับเหนือพระที่นั่งอัฐทิศ สมาชิกรัฐสภาถวายน้ำอภิเษกจากทิศทั้งแปด รอบนอกตราด้านบน มีตัวอักษรภาษาไทยว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ด้านล่างมีตัวอักษรภาษาอังกฤษว่ากำแพงเพชรราชภัฏ University มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ถือว่าเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งเดียวในจังหวัดที่ให้โอกาสทางการศึกษากับประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดใกล้เคียง ตามปรัชญาของมหาวิทยาลัยสร้างสรรค์ภูมิปัญญาพัฒนาท้องถิ่น จังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน ตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน และเป็นจังหวัดที่ได้มีโอกาสรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าถึงสามครั้ง ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น และเป็นความปลื้มปิติที่ชาวกำแพงเพชรยังคงจดจำอยู่ตลอดกาลอย่างมิรู้ลืมเลือน และบนหน้าอกของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรทุกคนก็จะประดับด้วยตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์รัชกาลที่เก้า ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจยิ่งของนักศึกษาทุกคน ให้สมกับปณิธานแสดขาวอันเกรียงไกร ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจอยากจะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาทางมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ